ผมว่าเนี่ย เฮ้ยนู่นไงพี่บอม นู่นเจอไหมเจอไหม
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆ
เจอไหมพี่บอลเจอไหม
FC ทุกคนกันด้วยนะครับผมพี่ๆวันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมากับพี่พรมนะพี่ๆนะเราเนี่ยจะกลับมาหาคนป่าสองพ่อลูกที่เราเคยเจอนะที่ไล่ทำร้ายผมกับพี่พรมนะพี่ๆนะ วันนี้เนี่ยผม มีวิธีหลอกล่อที่ จะให้มันออกมานะผมคือผมเนี่ยจะมาแอบต้มมาม่าไว้ให้มันเนี่ยอยู่แถวๆใกล้ๆที่มันอยู่นะให้มันได้กินแล้วให้มันออกมานะ พี่ๆเราจะหลอกล่อมันนะแล้วก็เราก็จะให้มันกินนะพี่ๆนะแต่เราจะไม่ทำร้ายมันนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะ คอยแอบดูห่างๆนะเดี๋ยวเราต้มมาม่าทิ้งไว้ให้มันนะครับผมแล้วก็เราก็ได้เอาน้ำส้มมาให้มันกินด้วยนะครับพี่ๆเอางี้พี่ๆถ้าเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางไปเลยครับผมไปครับ ไปครับพี่ๆ
ตัวไม่รอดนะพี่
ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอเขาอีกไหมนะครับผม
เขาไปดูกัน ไม่ใช่คิดให้ไม่ถึงจริงตอนนี้เขาก็ จะไม่มีเวลาว่างนะ
คือคราวที่แล้วเนี่ยที่เรามาเนี่ย
ไม่
ผมกับพี่ผมนี่โดนเล่นงานนะครับ แต่ว่าลูกเขาเนี่ยให้อภัยนะให้เราออกมา เพราะเขาก็เลยปล่อยนะ ถ้าไม่งั้นนี่น่าจะไม่ได้ออกมาแน่นะ
ไม่รู้ว่า เขาก็ยัง
คือเขาเป็นน่าจะเป็นคนป่านะครับ
เหมือนอย่างนี้ นี่เราก็ตั้งใจเอาของอะไรให้เขากิน แบบว่าเราจะแอบดูแล้วก็ซุ่มดูนะพี่ทุกคน
เดี๋ยวเราจะคอยซุ่มจากไกลๆนะพี่ๆ
ผมว่ามันแบบนี้
เพราะเราจะไม่อยู่ใกล้นะเผื่อ มีพ่อเขาเนี่ย มานะเพราะเราก็กลัวเราจะโดนเหมือนรอบที่แล้วนะครับผม
ใช่ใช่
เพราะรอบที่แล้วเราก็
แล้วทีนี้เรามากันเราเกือบเอาตัวไม่รอดนะน้องหลง
โดนนะ ใช่ครับผมพี่
เรา เดี๋ยวเรา ค่อยๆย่องนะ
บรรยากาศก็เริ่มจะเป็นช่วง
มาจากที่
เย็นๆหน่อยนะครับ
ไม่ใช่จะ
ระวังนะพี่พ่อ กลัวโดนทุ่มทำร้ายอย่างเดียว
ใช่น้องหลง ใช่ใช่ ตอนนั้นเราก็กลัวมากนะเจอ ชายคนนั้นที่มาทำร้ายผม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปก่อไฟกันข้างในนู้นนะ ไม่รู้ว่าเรา เอางี้พี่ๆเดี๋ยว เราเนี่ย
เราต้องลงเราต้องอ้อมไปตรงนี้เราต้องซูมดูก่อนนะเพื่อเขาอยู่นะ ไปลงไป
เราต้องระวังตัวตลอดเวลานะพี่ๆ
เราต้องระวังตัวมากนะพี่ทุกคน
เพราะว่าเรามาในที่เขาเนี่ย
เพราะลึกตรงนี้มัน
ถ้าเกิดว่าเราบุกลุก
อันตรายมากเขา
แต่เรา มาดีนะครับพี่ๆตรงนี้นะที่เขาจะอยู่นะครับ
เล่นน้ำเธอนะพี่ วันนี้เราไม่เคยหาน้องหลงแปลกมากนะ อันนี้ใครเนี่ย
เฮ้ยน้องกุ้งตามมาเหรอ
ใช่
เอาน้องกุ้งตามมาดิ
เดี๋ยวโดนทำร้ายอีก
ใช่อะดิ
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเราตั้งกล้องนี้ดีกว่า
เอางี้พี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับผม
เดี๋ยว ทำอะไรก่อนนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะหาทำอะไรกันก่อนนะพี่ๆไปครับผม
ใช่ไป ไม่ไว้ตรงนี้หรอ
อ่ะ
ไว้อย่างนี้ใช่ไหม
คือมันไว้ไม่ได้ครับที่มันสูง
อ๋อที่มันสูง
ที่พื้นที่มันไม่เท่ากันนะ
วันนี้เรามาเราไม่เจอเขานะไม่รู้อยู่ไหนนะ เราก็ต้องรีบทำดู น้องลงได้เอาอ๋อเอาช้อนมา เดี๋ยวเราก็ต้องให้รอน้ำเดือดนะ
เดี๋ยวเราต้องรอให้น้ำเดือด เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะไปแอบกันเลยนะ
ใช่เราต้องไปแอบแล้วก็ซุ่มดูนะ แล้วก็น้องกุ้งตามมาด้วยแพงมากนะเขาตามมาได้ไง
ใช่
ข้ามน้ำมาผมไม่รู้แล้วน้องลง
น่าจะข้ามน้ำมานะ
ใช่
ผมว่า
น้องลงแบบนี้เดี๋ยวเรา ทำแผนใหม่ดีกว่าใบนี้มันนานน้องลงข้าทำเอง
พี่ภูมิระวังไฟนะ
ได้ ข้าก็กลัวไฟลุกกันนะ ไฟลุกนี่ยุ่งเลยนะน้องลง
ไม่รู้หรอน่าจะ แย่ ถ้าไฟลุกป่าขึ้นมา
ใช่
ถ้าไม่คนป่าเอาเราก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านเอาแล้วเนี่ย
ใช่ นี่ต้องทำอย่างนี้ แสบตามากเลย วันนี้ก็น้องพิมพ์ก็ไม่ว่างนะผมก็ มาถ่ายคลิปให้น้องพิมพ์นะน้องพิมพ์ต้องทำกับข้าวให้ น้องแฟงนะใช่ไหมน้องลง
ใช่ครับ แล้วก็ต้องดูน้องกบเลยนะ
ใช่น้องกบก็
พี่พิมพ์เนี่ยมีภาระเยอะมากนะครับ
ใช่น้องกบก็ดื้อมากเลยตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วนะ เดินเล่น
ใช่ ส่วนผู้พี่แฟนก็ธุระเยอะนะครับเพราะเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างกันเลยนะครับ
ไปถนนได้ ใช่
ผมกลัวน้องกุ้งจะโดนแบบคนใช่
โดนทำร้ายนะใช่
ตามมาไม่รู้ว่าตามมาได้ไงนะครับ
น้องกุ้งมาแล้ว น้องกุ้งนี่แก่มากน้องลงแก่มากนะ
แก่แล้ว เดี๋ยวเราจะรอไฟอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับถ้ามันเดือดแล้วเนี่ยเราค่อยไปแอบนะ
เดี๋ยวเรา ไฟเดือด ใช่น้องไฟเดือด
เดี๋ยวเราจะรอกันครับ พี่ผมไว้จานฝั่งมันเลยครับ ไว้จานฝั่งมันเลยจะได้เข้ามานู่นๆฝั่งที่โล่งๆพี่จะได้เข้ามาปุ๊บเขาเห็น
ข้าก็ไม่รู้ว่า
แล้วก็
ข้าไม่รู้ว่าเขาจะทำเป็น
น้ำส้มพี่ก็ตั้งไว้น่าจะ ได้แล้วมั้งขอน่าเทเข้าจานแล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้เราจะรอให้มาม่าของเราเนี่ยเดือด
ใช่ตอนนี้มันยังไม่เดือด
แล้วเราก็จะไปแอบกันนะครับพี่
เราต้องไปแอบดูแล้วก็เอาไปต้องซุ่มดูนะ ไม่เสียงดังไม่ได้เสียงดังนี้ เขา ออกมาทำร้ายเราได้ ข้าก็กลัวพ่อเขานะพ่อเขาเล่นทีเพื่อนนั้นลง เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง มันก็เริ่มเดือดแล้วน้องลง
ใช่ ตอนนี้ควันไฟเยอะมากเลย
ใช่เดี๋ยวเราต้องแอบดูออกนะ ลงมาลงมานี่ควันเยอะ
ตอนนี้ไฟเริ่มติดแล้วครับ หายใจลำบากเอางี้พี่ๆเดี๋ยวเราไปหาตั้งมุมกล้องกันเลยนะ
ใช่ใช่
เอาแล้วนะพี่ๆตอนนี้เนี่ยมาม่าของเราก็เริ่มเดือดแล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่ากลิ่นมันก็เริ่มหอมแล้วนะพี่ๆ
เดี๋ยวเราต้อง
เดี๋ยวเราเนี่ยจะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็
ตั้งกล้องไว้ที่นั่นให้ผมไปแอบ
เราจะเดินไปแอบมองจากไกลๆนะพี่ๆนะ
ใช่ ไปลง
ไปงั้นพี่พรมเดี๋ยวเราเดินไป ผมว่าเนี่ย เฮ้ยนู่นไงพี่บอม นู่นเจอไหมเจอไหม เจอไหมพี่บอมเจอไหม เจอไหม
เออเจอ มาอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น
นู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไวมากนะลุง
มันมากินจริงด้วยผมคิดไว้แล้วไม่ผิด
อากาศ ใช่ ดู
โอ้มันหม้อ
จานไปไหนอะ
เฮ้ยจาน
เอ้าจานอยู่นู่นลุง
เฮ้ย จ้า
ดูแปลกมากเลย
เดี๋ยวนะฮะมันกินเนี่ยหมดหม้อจน
ใช่
ตูดหม้อดำ
ดูพี่ทุกคน
<laughs> ตูดหม้อดำเลยนะผม
กินโอ้โหทิ้งทุกอย่างเลย เราเอา
โอ้ยนี่ไงน้ำต้มของเรามันก็กินนะครับผม เก็บมา
ข้ากินไปแล้วเอ้ย
หลอก โหเราหลอกล่อมันสำเร็จนะ
ใช่เราเรียกเข้ามาคนเดียวนะน้องลุง
คือเรามา ใช่ คือมันต้องมากินนะครับผม
แปลก แล้วพ่อเขาไปไหนน้องลุงแปลกมากนะ
แค่คือ พวกผมเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่ามันมองจากที่ไกลๆนะพี่
ใช่ใช่
คือมันเห็นมั่งไม่เห็นมั่งคือมันมองที่ไกล เดี๋ยวเราจะกลับไปย้อนกล้องว่ามันมายังไงนะ
ดู มันมายังทางไหนนะพี่ทุกคน
มาจากทางไหนแล้วก็มันมากินยังไงนะ
ดูพี่ ใช่หมดเลยนะ
หมดเลยนะครับคือตูดหม้อเนี่ยดำปึ๊ดเลย
ดูดิงอไหม โอ้โห
เฮ้ย
บุบเลยโอ้
หม้อเฮ้ยหม้อไปแล้ววะ หม้อ
จ้าตีบุบเลยอะน้องลง
มันทำอะไร มันตีหม้อแล้วปะเนี่ย
น่าจะใช่นะเราต้อง
หม้อบุบเลย ทีแรกหม้อปกตินะทุกคน
ต้องย้อนหลังดูกล้องนะ
เดี๋ยวเราจะไปย้อนดูกล้องนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับหม้อเรานะ
ไปวันนี้เดี๋ยวเรากลับเดี๋ยวพ่อมันออกมา
เอางี้พี่ๆเดี๋ยวเราตอนนี้เราจะต้องรีบเดินทางกลับกันก่อนนะ
ใช่ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยและน้องพิมพ์ด้วยนะ
ใช่ ครับใช่พี่ๆ
ทุกคนและน้องลงด้วยพี่
ก็วันนี้เนี่ยเราต้องรีบเดินทางกลับก่อนเดี๋ยวกลัวว่าพ่อมันเนี่ยจะมานะครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวอันตรายมากกว่านี้นะ
ไปครับผมพี่ๆไปครับ